สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับน้องช่อม่วง จากคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในวันนี้น้องช่อม่วงมาพร้อมกับพี่ดูดู and Friends จากมูลนิธิคุณครับ น้องช่อม่วงกับพี่ดูดูจะขอพาทุกท่านเที่ยวชมบรรยากาศงาน AS Family Fun Fair เซเว่น Seven Wonders Sustainability Edition เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษาครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปชมบรรยากาศของงานกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย ภายในงานวันนี้ทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้มีโอกาสเป็นผู้ดำเนินรายการครับ พร้อมกับมีการแสดงหุ่นของพี่ดูดู and Friends จากมูลนิธิคุณ และน้องช่อม่วง จากคณะสังคมศาสตร์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกและให้ความรู้ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกับน้องๆอีกด้วยนะครับ จากนั้นได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่ก้องสหรัฐของพวกเรา เกี่ยวกับการส่งเสริมให้เยาวชน ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมทำให้น้องช่อม่วงได้รับความรู้ต่างๆเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ และไม่ใช่แค่ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ บนเวทียังมีกิจกรรมการแสดงต่างๆ ของน้องๆ ที่ได้มาแสดงความสามารถกันอีกมากมายเลยครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากเลยนะครับ ตอนนี้น้องช่อม่วงและพี่ดูดู and Friends ต้องขอไปเที่ยวชมความสนุกภายในงานต่อก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สำหรับวันนี้น้องช่อม่วงและพี่ดูดู and Friends ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ